สวัสดีนักเรียนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับการอธิบายงานที่ 2.4 และ 2.5 เนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่างานที่ 2.4 และ 2.5 มีวิธีการทำยังไงบ้าง อันดับแรกเลยเรามาดูงานที่ 2.4 กันก่อนนะครับ มีชื่อกิจกรรมว่าค่าต่ำสุดนั่นเองอยู่หน้าที่ 42 ให้ยึดในหนังสือเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการหาค่าต่ำที่สุดเนี่ยเขาจะมีวิธีการหายังไง โดยนักเรียนสามารถดูตัวอย่างการหาค่าสูงที่สุดได้จากหนังสือหน้าที่ 41 นะครับ ในหน้าที่ 41 เนี่ยเขาจะมีขั้นตอนวิธีการหาค่าที่สูงที่สุดอยู่ ซึ่งมีการเขียนอธิบายไว้อย่างชัดเจนเลยว่า ข้อมูลเข้าเป็นยังไง ข้อมูลออกเป็นยังไงบ้างนะครับ ให้นักเรียนลองเอาข้อความที่เขาเขียนไว้ในส่วนของการหาค่าสูงที่สุดเนี่ยมาลองปรับแก้ดูว่า ถ้าจากค่าสูงที่สุดเปลี่ยนมาเป็นการหาค่าต่ำที่สุดแล้วเนี่ย มันจะมีวิธีการเขียนที่แตกต่างกันออกไปยังไง อย่างตัวอย่างนี้นะครับเขาก็จะมีการบอกว่าพิจารณาข้อมูลตัวแรกให้ max มีค่าเป็นข้อมูลดังกล่าว อันนี้จะเป็นวิธีการหาค่าสูงที่สุดนะ ตรงกันข้ามเลยถ้าเป็นการหาค่าต่ำที่สุดล่ะ จาก max มันจะเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรนะครับ ให้ลองไปหาข้อมูลดูนั่นเองสำหรับงานที่ 2.4 ค่าต่ำสุดในหน้าที่ 42 นะครับ ต่อมาจะเป็นกิจกรรมที่ 2.5 เนาะ เงื่อนไขอย่างง่ายอยู่หน้าที่ 44 นะครับ จะเป็นการที่ให้นักเรียนเนี่ยได้ทำการเขียนเงื่อนไขของโจทย์ทั้ง 3 ข้อ ยึดในหนังสือเป็นหลักเหมือนเดิมนะครับ โจทย์ทั้ง 3 ข้อจะมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 เขาบอกว่า คนไทยมีเงื่อนไขอายุ 18 ปีขึ้นไป ถือเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ข้อที่ 2 เขาบอกว่าขนมราคา 15 บาทต่อชิ้นเนี่ยต้องการซื้อขนม y ชิ้น ให้ x แทนจำนวนเงินที่นักเรียนมีอยู่ เขียนเงื่อนไขว่ามีเงินเพียงพอที่จะซื้อขนม และข้อสุดท้าย ปีที่มี 366 วัน เป็นปีอธิสุรทินนะครับ เดี๋ยวครูจะมายกตัวอย่าง 1 เงื่อนไขละกันเนาะจะเป็นเงื่อนไขที่ 2 นะครับ ขนมราคา 15 บาท ข้อนี้เนี่ยเวลาเขียนคำตอบออกมา เวลาเขียนงานออกมา มันจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ในโจทย์ตัวนี้อย่างที่เขาบอกเนาะว่า กิจกรรมที่ 2.5 นะครับเขาบอกโจทย์ว่า ราคาขนม 15 บาทต่อชิ้น ต้องการซื้อขนม y ชิ้นนะครับ y ชิ้น เราเลยกำหนดให้ x เนี่ยแทนจำนวนเงินที่นักเรียนมีอยู่ที่โจทย์เขากำหนดมาให้ หลังจากนั้นเขามีการบอกว่าให้เขียนเงื่อนไขว่ามีเงินเพียงพอที่จะซื้อขนมมันเอง เดี๋ยวเรามาดูการกำหนดตัวแปรกันก่อนนะครับ ว่ามันจะมีวิธีการกำหนดตัวแปรจากโจทย์ที่เขากำหนดมาให้ยังไงบ้าง อย่างที่ได้พูดไปเมื่อกี้เลยเนาะว่าตัว y นะครับเขามีการบอกไว้ว่า y คือขนม y ชิ้นใช่ไหม เราเลยจะกำหนดให้ตัวแปร y นะครับแทนจำนวนขนมนั่นเอง ส่วนตัวแปร x เนี่ยเขาบอกว่าให้แทนจำนวนเงินที่นักเรียนมีอยู่ ซึ่งมีการกำหนดไว้ในโจทย์อยู่แล้ว เราก็จะเอาข้อมูลตัวนี้เนี่ยมาเขียนลงมาในตัวกำหนดให้นั่นเอง ก็คือแทนจำนวนเงินที่นักเรียนมี หลังจากนั้นนะครับ มาดูในส่วนการกำหนดเงื่อนไขกันดีกว่าเนาะว่าเขามีการกำหนดกันยังไง เงื่อนไขตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้า y นะครับ y คืออะไร y คือจำนวนขนมต่อชิ้นนั่นเอง คูณ 15 15 มาจากไหนครับ 15 มาจากข้อมูลที่เขากำหนดให้ก็คือ ขนมราคา 15 บาทต่อชิ้นนั่นเอง แปลว่า y ก็คือจำนวนขนมใช่ไหม แล้วก็เอาจำนวนขนมเนี่ยมาคูณกับราคา 15 บาทนั่นเอง หลังจากนั้นเขาก็เลยบอกว่าถ้า y คูณ 15 ก็คือจำนวนขนมคูณกับราคา 15 บาทแล้ว มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ x x คืออะไร x คือจำนวนเงินที่มีอยู่นะครับ แปลว่าโจทย์เนี้ยตรงเนี้ยเขามีการบอกว่า ถ้าขนมที่เราซื้อเนี่ยในราคา 15 บาทมีกี่ชิ้นที่เราหยิบมานะครับ แล้วมันมีราคาที่น้อยกว่าเงินที่เรามีอยู่นะตอนนี้ ก็จะให้แสดงข้อความว่า มีเงินเพียงพอที่จะซื้อขนมนั่นเอง และอีกกรณีหนึ่งนะครับ เขาบอกว่ามิฉะนั้นหมายความว่าจะเป็นอีกหนึ่งกรณี อีกหนึ่งกรณีหมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าเรามีเงินเนี่ยน้อยกว่าขนมที่เราหยิบมานั่นเอง ก็จะให้แสดงข้อความออกมาว่า มีเงินไม่เพียงพอที่จะซื้อขนมนั่นเอง อันนี้จะเป็นวิธีการตอบสำหรับกิจกรรมที่ 2.5 นะครับ ก็จะให้มีการกำหนดให้เนาะว่า ตัวแปรที่เขามีการกำหนดให้ในโจทย์เนี่ยมันมีตัวแปรอะไรบ้าง โดยที่นักเรียนสามารถกำหนดตัวอักษรได้เลยนะครับ ว่าตัวแปรตัวนั้นเนี่ยจะใช้ตัวอักษรอะไรดี ถ้าโจทย์เขาไม่กำหนดมาให้นั่นเอง ส่วนเงื่อนไขนะครับก็เขียนอธิบายตามที่โจทย์เขาได้มีการวางเงื่อนไขมาเลยเนาะว่า เงื่อนไขตัวนี้จะมีการเขียนเป็นลักษณะยังไงมากกว่าน้อยกว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะครับสำหรับงานกิจกรรมที่ 2.4 และ 2.5 ก็จะเป็นประมาณนี้ สวัสดีครับ